อย่าลืมกดติดตามช่องผมเพื่อไม่ให้พลาดเทคนิคดีๆ คอนเทนต์ใหม่ๆนำเสนอกันทุกวันทุกวันนะครับผม ว่าด้วยเรื่องการฟาร์มของเทมเพสนะครับเทมเพสฟาร์มใช้ skill สองฟาร์มครับผม อัพ skill สองมา ตี ตี อย่าให้ลูกน้องแตก แล้วก็อัพ skill สามถางป่าครับ ถางป่าไปเรื่อยๆ ให้มีพื้นที่ในการฟาร์มนะ ให้ลูกน้องสามารถฟาร์มได้ดี พอหลังจากนั้นเนี่ยพอ skill สองเนี่ยเริ่มมี point ที่สูงขึ้นก็เริ่มฟาร์มแคมป์ใหญ่ ฟาร์มแคมป์มิโนทอร์นะ ฟาร์มแคมป์หลัก แล้วก็พอพยายามฟาร์มไปมากๆเข้ามากๆเข้าเนี่ยลูกน้องร่างแยกแยกเป็นสองกองปุ๊บ ก็เอาร่างโคลนของเรานะครับ ลูกน้องของเราแยกไปตีสองแคมป์ครับผม เราจะได้เลเวลที่มากขึ้น อี เอ็กซ์ พี ที่มากขึ้นนะครับ รับรองหลังจากที่ได้รับฟังเทคนิคนี้ไปนะ คุณผู้ชมเอากลับไปปรับไปเล่นนะ เป็นยังไงก็เอาฝากเทคนิคมาแชร์กันด้วยนะ ผลเป็นไงมาบอกกันด้วย แน่นอนไม่เกินสิบนาทีมีบิงรองเท้ารีมานาเข้าไฟกับเพื่อนแน่นอนครับ